653 สกาวาทีถามว่า บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งสกทาคามิผล ละอะไรได้ด้วยการเห็นทุกข์ ปรวาทีตอบว่า ละกามราคะอย่างหยาบ พยาบาทอย่างหยาบ และบรรดากิเลสพวกเดียวกัน ได้1ใน4ส่วน สกาวาทีถามว่า1ใน4ส่วน เป็นพระสกทาคามี อีก3ใน4ส่วน ไม่เป็นพระสกทาคามี1ใน4ส่วน ถึง ได้ บรรลุ ทำให้แจ้ง เข้าถึงอยู่ ถูกต้องด้วยนามกายอยู่ ซึ่งสกทาคามิผล อีก3ใน4ส่วน ไม่ถูกต้องด้วยนามกายอยู่ ซึ่งสกทาคามิผลหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งสกทาคามิผล ละอะไรได้ด้วยการเห็นสมุทัย ละถึง ด้วยการเห็นนิโรธ ละถึง ด้วยการเห็นมรรค ปรวาทีตอบว่า ละกามราคะอย่างหยาบ พยาบาทอย่างหยาบ และบรรดากิเลสพวกเดียวกัน ได้1ใน4ส่วน สกาวาทีถามว่า1ใน4ส่วน เป็นพระสกทาคามี อีก3ใน4ส่วน ไม่เป็นพระสกทาคามี1ใน4ส่วน ถึง ได้ บรรลุ ทำให้แจ้ง เข้าถึงอยู่ ถูกต้องด้วยนามกายอยู่ ซึ่งสกทาคามิผล อีก3ใน4ส่วน ไม่ถูกต้อง ด้วยนามกายอยู่ ซึ่งสกทาคามิผลหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่าง